สวัสดีครับ พวกเรามาจากกลุ่มทรัพยากรดินหรือ Soil resources นะครับ รายชื่อสมาชิกกลุ่มมีดังนี้นะครับ 1. นายอริยพลบุญม่วงเลขที่ 10 2. นายอานนท์เป็นมงคลเลขที่ 11 3. นายจิรเมธเบิกบานเลขที่ 12 4. นางสาวรัชนกหนอสุริวงศ์เลขที่ 13 5. นางสาวคริสติน่ามาเลตเลขที่ 19 6. นายพงศ์พสุบุญครองเลขที่ 23 7. นายชาเกกอรี่ซิมมอนเลขที่ 27 8. นายภัทรพลทองโยธาเลขที่ 33 9. นางสาวสิริโสภาละครพลเลขที่ 43 ครับผม
ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วสามารถเกิดขึ้นทดแทนได้ แต่ใช้เวลานานมาก ในหลายพื้นที่มีการชะล้างพังทลายของดิน นอกจากนี้ยังมีมลพิษทางดินซึ่งทำให้ดินเสีย เราจำเป็นต้องรู้ถึงวิธีอนุรักษ์ดิน เพื่อให้มีทรัพยากรดินไว้ใช้ต่อไป ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชอย่างครบถ้วนนั้น เกิดขึ้นมาได้โดยการผุพัง การสลายตัวอย่างช้าๆของหินและแร่ ที่เป็นวัตถุต้นกำเนิดของดิน รวมทั้งเศษซากพืชซากสัตว์ที่สะสมกันอยู่ในดินเป็นเวลาหลายล้านปี
หน้าดินที่สมบูรณ์เหล่านั้น จะถูกรักษาไว้โดยป่าไม้ ป่าจะเพิ่มพูนหมุนเวียนธาตุอาหารในดินไม่ให้สูญหายไป ความอุดมสมบูรณ์ของหน้าดินตามธรรมชาติ จะมีอยู่เฉพาะดินชั้นบน ซึ่งมีความหนาไม่มากนัก เมื่อใดที่มีการโค่นป่าเพื่อเปิดพื้นที่เกษตรกรรม ความอุดมสมบูรณ์ในดินจะลดน้อยถอยลงไปอย่างรวดเร็ว เพราะดินจะถูกไถพรวนให้ร่วนซุยเพื่อการเพาะปลูก หน้าดินก็จะง่ายต่อการถูกชะล้างโดยฝนที่ตกลงมา แล้วพัดพาเอาธาตุอาหารบนหน้าดินออกไปด้วย นอกจากนั้น ในการปลูกพืชแต่ละครั้ง พืชที่ปลูกจะดูดซับเอาธาตุอาหารหรือปุ๋ยในดินขึ้นมาสร้างความเจริญเติบโต และผลผลิตมีการสะสมธาตุอาหารต่างๆไว้ที่ราก ลำต้นและใบ และผล เมื่อเก็บเกี่ยวเอาพืชเหล่านั้น ก็จะเป็นการพรากเอาปุ๋ยเดิมในดินออกไปด้วยอย่างถาวร ทำให้ดินเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว ปลูกพืชไม่เจริญงอกงามและได้ผลผลิตลดลง
หน้าที่ 5 ทรัพยากรดิน การชะล้างพังทลายของดิน เมื่อใดก็ตามถ้าผิวหน้าของดินปราศจากพืชปกคลุม การชะล้างและพัดพาของหน้าดินจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่มีฝนตก ปริมาณดินที่ถูกพัดออกไปนั้นจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับปริมาณและความรุนแรงของฝนที่ตกลงมาแต่ละครั้ง เมื่อดินชั้นบนซึ่งอุดมสมบูรณ์ถูกชะล้างไปหมดแล้ว ดินชั้นล่างก็จะโผล่ขึ้นมากลายเป็นดินชั้นบนแทน โดยจะสังเกตได้ง่ายคือดินจะมีสภาพแน่นทึบและแข็ง มีอินทรีย์วัตถุต่ำ ซึ่งจะเป็นดินที่ไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกพืชหรือทำการเกษตรด้านอื่นอีกต่อไป
ต่อไปนะคะคือสัดส่วนองค์ประกอบของดิน ประกอบด้วยอากาศ 25% อินทรีย์วัตถุ 5% น้ำ 25% อนินทรีย์วัตถุ 45%
เรามาว่าด้วยเรื่องชั้นของดินกันนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยโลกของเราเนี่ยแบ่งชั้นดินออกได้เป็นทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่ชั้นแรกกันเลยค่ะ ชั้นที่ 1 นะคะ ชั้นผิวดิน เป็นชั้นของอินทรีย์วัตถุที่มีใบไม้ กิ่งไม้ร่วงหล่นลงมา แล้วเริ่มที่จะมีการผุพังลงแล้วนะคะ ชั้นถัดไป ชั้นที่ 2 ดินชั้นบน เป็นชั้นฮิวมัส ประกอบด้วยแร่ธาตุบางชนิด ซากพืชซากสัตว์ รากไม้ซึ่งผุพังบ้างแล้วเป็นบางส่วน เป็นดินชั้นที่ถูกชะล้างแล้วนะคะ ชั้นดินถัดไป ดินชั้นที่ 3 ดินชั้นล่าง เป็นชั้นดินที่มีการทับถมกันอย่างหนาแน่น เป็นดินละเอียด มีรากไม้ชอนไชลงมาจนถึงชั้นนี้นั่นเองค่ะ ชั้นต่อมานะคะ ดินชั้นที่ 4 วัตถุต้นกำเนิดดิน เป็นดินที่เกิดจากการสลายตัวผุพังทั้งการกายภาพและชีวเคมีของชั้นหินชั้นต่างๆ นั่นเองค่ะ ชั้นถัดไปค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่ 5 ค่ะ ชั้นหินพื้น ประกอบด้วยหินพื้นที่เป็นหินประเภทต่างๆ ที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของเปลือกโลกนั่นเองค่ะ
ผลกระทบจากการชะล้างพังทลายของดินนะครับ ผลกระทบจากการชะล้างพังทลายของดิน นอกจากทำให้ดินเสื่อมโทรมแล้วยังมีผลกระทบโดยตรงต่อสภาพแวดล้อมด้านอื่นๆอีกด้วยนะครับ เช่นทำให้พื้นที่อุดมสมบูรณ์สำหรับการเพาะปลูกลดลง เกิดการบุกรุกทำลายป่ามากขึ้น เพื่อหาพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า 2. ทำให้แม่น้ำหรือแหล่งน้ำต่างๆ ที่ตะกอนถูกพัดพาไหลลงมาปนเปื้อน เกิดตื้นเขินน้ำขุ่นข้น ไม่เหมาะสำหรับการอุปโภคบริโภคนะครับ 3. ทำให้อ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนต่างๆ ที่ตะกอนดินถูกพัดพาไหลลงมาปนเปื้อน มีอายุการใช้งานลดลง 4. ทำให้เกิดภาวะความแห้งแล้งนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางดินนะครับ มีดังนี้ 1. การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอย 2. การกำจัดสารพิษโดยวิธีฝังลงในดิน 3. การกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลต่างๆ โดยการทิ้งบนดินนะครับ 4. การตกค้างในดินของปุ๋ยเคมีและสารเคมีที่ใช้ปราบศัตรูพืช 5. การตกค้างในดินของผลิตภัณฑ์พลาสติกที่สลายตัวได้ยากนะครับ
การอนุรักษ์ทรัพยากรดิน การปลูกพืชคลุมดิน หมายถึงการปลูกพืชที่มีใบหนาแน่น หรือมีระบบรากลึกและแน่นเพื่อให้คุ้มและยึดดิน เช่น พืชตระกูลถั่วและหญ้า เป็นต้น การปลูกพืชหมุนเวียน หมายถึงการปลูกพืชต่างชนิดกันบนพื้นที่เดียวกัน โดยหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นอกจากนี้การเลือกพืชชนิดที่จะนำมาปลูก ควรพิจารณาเลือกพืชที่มีความต้องการแร่ธาตุแตกต่างกัน รวมทั้งเลือกพืชที่มีระบบรากลึกและรากตื้นสลับกัน เพื่อให้ดูดแร่ธาตุที่ระดับความลึกต่างกัน และไม่ควรปลูกพืชวงศ์เดียวกัน เพราะจะมีศัตรูพืชคล้ายกัน การคลุมดิน หมายถึงการนำเอาวัสดุใดๆ เช่น หญ้าแห้ง ขี้เลื่อยไปคลุมไว้บนดิน เพื่อป้องกันการกัดกร่อนหน้าดินและลดแรงปะทะของเม็ดฝนและแร่ลม ทำให้ดินเพิ่มความสามารถในการรักษาความชื้น และลดการไหลบ่าของน้ำ อันจะช่วยลดการสูญเสียธาตุอาหารในดินได้ การปลูกพืชตามแนวระดับ หมายถึงการไถ พรวน หว่าน และเก็บเกี่ยวพืชผลขนานไปตามแนวระดับ เพื่อลดการพังทลายของดิน การปลูกพืชสลับเป็นแถบ หมายถึงการปลูกพืชต่างชนิดกันสลับเป็นแถบๆ ขวางความลาดชันของพื้นที่หรือตามแนวระดับ การทำขั้นบันได เพื่อช่วยลดความลาดเท และความเร็วของน้ำที่ไหลบ่าทำให้ปริมาณการสูญเสียของเนื้อดินน้อยลง ป้องกันการเกิดร่องน้ำและช่วยให้ดินเก็บความชื้นได้มากขึ้น
ต่อไปจะเป็นเพลงประกอบหัวข้อของพวกเรานะครับ
กาลเวลาที่เปลี่ยนผัน ทำให้ฉันได้รู้ความเป็นจริง ว่าทุกสิ่งหมุนไป เปลี่ยนแปลงไปทุกสิ่ง รวมถึงดิน เปลี่ยนไปทุกฤดู เมื่อไรที่มองไปถึงพื้น เธอจะเห็นดินที่สวยงาม และมีประโยชน์ ซึ่งมากกว่าที่คิด ทำให้ต้นไม้และทุกสิ่งดูสวยงาม